สวัสดีครับ
สวัสดีครับและนี่คือรายการ Go Up วัยรุ่นครั้งเดียวค่ำคืนนี้นะครับ
Go Up วัยรุ่นครั้งเดียว
เราจะพามาพบหมอ
ครับ
ต้องบอกว่าในเดือนนี้เนี่ยเราพามาพบหมอ
เราพบหมอหลายรอบมาก
<laughs> ตั้งแต่หมอจิตแพทย์ใช่ไหม
ครับ
ตอนแรกเลยนะครับ
แล้วก็นี่อันนี้ก็เป็นหมอจิตเหมือนกัน แต่ว่าเป็นหมอจิตเกี่ยวกับเรื่องของเด็กและ
ครับ วัยรุ่น
วัยรุ่นนั่นเองนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราจะคุยกันวันนี้เป็นเรื่องเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนแน่ๆนะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าวิกฤตโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยหลาย
ครับ
ๆ ครั้งเราก็อาจจะขาดตกบกพร่องอะไรไปบางอย่างแต่ว่าก่อนที่เราจะไปคุยกับคุณหมอวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจนำมาฝากท่านผู้ชม
อ่า ครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ
ผมทำประมงมาตั้งแต่อายุ 12 เป็นเครื่องมือประมงพื้นบ้านมาโดยตลอดชีวิต ไม่ใช้เครื่องมืออวนลาก ไม่ใช้เครื่องมืออวนล้อมจับ เครื่องมือในเรือคือตัวที่ทำให้สัตว์น้ำลดลง การจับด้วยเครื่องมืออวนลากเนี่ยใช้วิธีการจับแบบเหมารวม ไม่เลือกว่าปูปลาสัตว์น้ำสงวน เพราะฉะนั้นเครื่องมือประเภทนี้จะหลุยไปหมดเหมือนแทรกเตอร์ ท้ายที่สุด 2553 ก็หมด แต่เครื่องมือพื้นบ้านเนี่ยจับสัตว์น้ำที่โตเต็มวัยถ้ามันมีการทดแทนรุ่นสู่รุ่นเนี่ยต่อให้เราจับเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดปลาเนี่ยออกลูกครั้งนึงเนี่ยเป็นแสนและใช้เวลาแค่6 เดือนทำให้ปลามันหมดเรื่องที่เจ็บปวดคือเขาไม่มีโอกาสได้โตเราจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรหนึ่งเรื่องการบังคับใช้กฎหมายกับสองกำหนดขนาดพันธุ์สัตว์น้ำบังเอิญว่าหลังจากที่เราไปพูดคุยกันว่าเฮ้ยเราก็ทำอาหารปลอดภัยสิทำให้เป็นระบบมีคนกลุ่มหนึ่งละที่เห็นด้วยรู้จักปิยะแล้วก็อยากจะสนับสนุนอย่างน้อยช่วยซื้ออาหารที่มาจากประมงพื้นบ้านอย่างน้อยมันกลับมาในรูปแบบของการธนาคารปูม้าที่ปิยะพยายามทำอย่างน้อยมันสามารถตรวจสอบย้อนกลับว่าเรามาซื้อมาจากไหนการรู้ว่าวันนี้กุ้งตัวนี้จับตรงไหนเครื่องมืออะไรใครคนจับเพราะฉะนั้นที่มาเนี่ยสำคัญถ้าผู้บริโภคคิดแค่สดกับสะอาดใครๆก็ทำได้เพราะว่าไม่รู้ที่มาไหมผลนี้ผมไปขโมยมาผมไประเบิดปลามาผมไปขโมยในพื้นที่ห้ามจับมาเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ดูตั้งแต่ต้นว่าปลาที่สดกับสะอาดนั้นที่มามันต้องสะอาดด้วย เมื่อผู้บริโภคตื่นรู้การทำประมงพื้นบ้านเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงการทำประมงขนาดใหญ่ว่าเฮ้ยการทำประมงแบบพื้นบ้านการทำประมงอย่างรับผิดชอบเนี่ยมันไปได้ผู้บริโภคสนับสนุนแต่ถ้าประมงแบบทำลายล้างมันไปไม่ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความเข้มแข็งของเครือข่ายสังคมท้ายที่สุดเนี่ยมันจะแตกหน่อออกมาเป็นงานที่ผมทำและมันเกิดการเปลี่ยนแปลง ที่เรารวมกลุ่มกันเนี่ยเราจะไม่ถอยเราไม่ต้องไปเรียกร้องกับใครเราเรียกร้องตัวเองกับพวกเราว่าเราจะไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ว่าปัญหานั้นมันจะหนักขนาดไหนเราทำให้เขาเห็นผมเชื่อว่าวันหนึ่งเราทำในสิ่งที่ถูกต้องทำให้เขาเห็นพลังมันจะมาเอง ช่วงชีวิตที่เราฮักเหมากที่สุดก็น่าจะเป็นช่วงที่เกิดการต่อสู้โรงไฟฟ้าบ่อนอกหินกูดทำให้เราอยากจะปกป้องพื้นที่เราอยากจะปกป้องชุมชนเราอยากจะปกป้องแหล่งอาหารซึ่งก็อาจจะรวมถึงสังคมใหญ่ด้วย มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้มากขึ้น ได้ประสบการณ์จากการต่อสู้มากขึ้นมันทำให้มีการแลกเปลี่ยนทั้งความคิดกันมากขึ้นและวิธีคิดที่ดีที่สุดเนี่ยมันสมควรที่จะเอาประโยชน์ส่วนรวมเนี่ยเป็นที่ตั้งไม่ใช่ประโยชน์ส่วนตน ไม่ใช่ประโยชน์ของครอบครัวด้วยซ้ำไป ผมเห็นสังคมที่มันเสื่อมและเราสามารถช่วยได้แต่เราไม่ช่วยเราเลือกที่จะเพิกเฉยทั้งที่เราสามารถเดินไปจูงมือคนที่เขาแย่ฝ่าเราได้เราเรียกร้องมาตลอดตื่นนอนมาว่าเราอยากจะได้อะไรทำไมเราไม่คิดบ้างว่าตื่นนอนมาเรายังไม่ได้ช่วยอะไรใครบ้างเลยถ้าเราคิดแบบนี้ทุกคนโดยเริ่มจากตัวเราอย่างน้อยมันก็ไม่แย่ไปฟ้าเพราะสิ่งที่เราทำ
ในช่วงกักตัวนะเราพูดเราเทปเราในเดือนนี้ทั้งเดือนเราพูดแต่เรื่องกักตัวมากนะเราหากิจกรรมมาให้น้องๆเยาวชนแต่จริงๆแล้วเนี่ยในภาพของที่เป็นกิจกรรมที่ดีๆเพื่อสังคมหรือกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในช่วงเวลาเรากักตัวเนี่ยก็มีเยอะพอสมควรแต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีปัญหาพอสมควรเหมือนกันในเรื่องของความรับผิดชอบของน้องๆเยาวชนเราจะเห็นข่าวนะเพื่อนๆเรานะครับออกไปนอกเวลาเลยฮะพรก.
ครับ พลก
นอกเวลาเคอร์ฟิวซึ่งก็ทำให้มีผลกระทบต่างๆตามมามากมายวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบในฐานะที่เราเป็นพลเมืองแล้วก็เป็นเยาวชนของประเทศไทยเรามีแขกรับเชิญนะครับเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณหมอเดลนะครับสวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
ับ
ครับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกคุณหมอเดลสั้นๆละกันนะครับผมจะได้ดูแบบวัยรุ่นนิดนึงครับคุณหมอ
ได้ครับได้ครับ <laughs> ครับ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยะเดลทีปตีนะครับผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนจริงๆก็เป็นหมอวัยรุ่นด้วย
ครับครับ ครับครับ ใช่ฮะใช่ฮะ
รักษาเราสองคนเนี่ยได้แน่นอน <laughs> คุณหมอครับก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องที่ศูนย์คุณธรรมทำในช่วงสถานการณ์โควิดจริงๆถ้าผมจั่วหัวมาเรื่องของวัยรุ่นที่ยังไม่ค่อยมีความรับผิดชอบในช่วงนี้สถานการณ์มันน่าจะ สำหรับผมว่ามันอาจจะแย่ลงก็ได้นะถ้าเกิดน้องๆเยาวชนไม่ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลหรือให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ครับคุณหมอครับ
คือเอาส่วนใหญ่ก่อนละกันนะก่อนที่จะไปที่ส่วนน้อย
ส่วนใหญ่ ครับ
คือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอันนี้เป็นความน่ารักของบ้านเรา
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ย แทบจะเรียกว่าหมอเข้าใจว่า 70-80% จะเห็นว่าที่เราจับได้ในแง่ของเคอร์แหกกฎเคอร์ฟิวอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเยอะแยะถึงขนาดที่จะต้องกังวลมากเป็นพิเศษ
ครับ ครับ อ่า
ครับ
เพียงแต่ว่ามีไม่ใช่ไม่มี
ครับ อ่าครับ
อันนี้ความเป็นจริงแน่ๆเพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยนี่เป็นความน่ารักที่เมื่อเราให้ความรับผิดชอบแล้วก็ให้ความร่วมมือปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าเคสลดลง
ครับ ลดลงลดลง
ครับ
แล้วลดลงถึงขนาดที่หมอเขาจะว่านี่น่าจะเป็นตัวอย่างหนึ่งของโลกได้ด้วย
ครับ
แล้วเป็นความน่ารักและเป็นความรับผิดชอบอีกการหนึ่งด้วยเหมือนกันก็คือว่าอสม.วันนี้กลายเป็นอีกฮีโร่หนึ่งนะ
ครับ อืมอืม
ครับ
คือเวลาพ่อแม่พี่น้องที่เขาอยู่กันตามตาสีตาสาอยู่กันตามชาวบ้านเขาไม่เข้าใจหรอโควิดเนี่ยมันคือ
ครับ คืออะไร
คือ
อะไร
อ่าใช่
อะไร
แล้วมันร้ายยังไง
ครับ
ทำไมมันถึงจะต้องกลายเป็นทุกคนต้องปิดถึงขนาดปิดนี่มันกลายเป็นประวัติศาสตร์โลกเขาไม่เข้าใจ
ครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมกับหมอเดลเนี่ยเราไม่เคยนั่งห่างกันขนาดนี้ <laughs> ปกติเรานั่งกันใกล้กว่านี้
แต่ผมหมอเชื่อแน่ว่าอัพกับแอดในทุกคำที่ทำรายการและอาจจะอยู่ใกล้ชิดแวดวงสาธารณสุขก็ยังพอเข้าใจใช่ไหมแต่นึกถึงตาสีตาสาชาว
ครับ ครับใช่
ครับ
บ้านนี่เขาไม่เข้าใจเลยนะ
อืมอืม
ครับ
ทีนี้อสม.ด้วยความน่ารักเขาก็อธิบายแล้วก็ทำให้เกิดความเข้าใจ
ครับ
ครับ
อืม
ตระหนักแต่ไม่ตระหนก
ครับ
อ่าครับ
ไม่ตื่นกลัวจนเกินไปแล้วก็สามารถให้ความร่วมมือจนในที่สุดเคสของเราก็ลดลงเรื่อยๆนี่แหละเขาเรียกว่าความรับผิดชอบ
ครับ อืม
แต่ความรับผิดชอบเนี่ยมันมาเวลาที่เราบอกจะรับผิดชอบไม่รับผิดชอบและ ไอ้วัยรุ่นที่มันแหกกฎกติกาอะไรทั้งหลายเนี่ยมัน
ครับ
ทำไมมันถึงได้ทำอย่างนั้นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเอาธรรมชาติของวัยรุ่นก่อนธรรมชาติของวัยรุ่นเนี่ยมันมีฮอร์โมนโดยเฉพาะผู้ชาย
ครับ ครับ
หมอก็ไม่แน่ใจนะที่เคสจับกันอยู่นี่ส่วนใหญ่น่าจะทำสถิตินะ
อ่า
ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยไหนเยอะกว่ากัน
ผู้ชาย
<laughs> มันมีข่าวคุณหมอมันมีข่าววัยรุ่นเนี่ยคิดถึงแฟนมันต้องไปอ่ะมันต้องไปมันต้องออกนอก
ใจ
อ่า
เคอร์ฟิวอ่ะ
ใจต้องไปอะ
ใจต้องไปอ่ะคุณหมอ
อ่าอ่า
ใจมันเรียกร้อง
ใช่ใช่ใช่คืออันนึงเนี่ยโอกาสในการแหกกฎนี่จริงๆมันมีได้ทั้งสองเพศแหละหรือแม้กระทั่งความหลากหลายทางเพศนั่นแหละ
ครับ
อ่า
ครับ
ขึ้นชื่อว่าวัยรุ่นเพราะอะไรครับเพราะว่ามันจะมีฮอร์โมนมาเร่งตัวเขาเรียกว่าฮอร์โมนความอยาก
ครับ
ครับ
ถ้าเปรียบหมอเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งว่าถ้ายก5นิ้วขึ้นมาแล้วเอานิ้วโป้งโอบแล้วเอา4นิ้วนี้
ครับ
ครับ
โอบนิ้วโป้งไว้เนี่ยมันเหมือนสมองเลย
เอามันเล็กแค่นี้เองเหรอฮะ
มันไม่เล็กแค่นี้หรอก
อ๋อเปรียบเทียบเปรียบเทียบใช่ไหมครับ
คิดไม่ได้เปรียบเทียบ
คือถ้ามันเล็กแค่นี้นะหมอ
คิดอะไร
สงสัยเขาเรียกว่าสมองฝ่อ ถ้ามันเท่ากำปั้น แต่มันจะเท่ากำปั้นนี่คือหัวใจเรานะ
อ่าโอเค
อ๋อครับ
หัวใจเราเนี่ยประมาณนี้เลย
อ๋อโอเคครับ
ครับ
แต่ถ้าสมองนี่ใหญ่กว่านี้นะ
โอเคครับ
เพราะมันอยู่ในหัว
ส่วนใหญ่ของผมเนี่ยแค่นี้แหละที่เหลือกวง
ซึ่งถ้าบอลคลี่ออกมาปุ๊บนะ
ครับ
ครับ
นิ้วโป้งเนี่ยพลังมากที่สุด
อืม
ครับ
แล้วมันเปรียบเสมือนสมองส่วนอารมณ์
ครับ
ครับ
หากเอานิ้วโป้งนี้โอบเข้าไปแล้วสี่นิ้วนี้โอบเนี่ยมันเหมือนสมองเพราะฉะนั้นสี่นิ้วนี้จึงกลายเป็นสมองส่วนคิดชั้นสูง
ครับ อืม
ที่คอยแตะเบรกความอยากเมื่อกี้
ครับ
ที่
อ่า
ครับ
พูดถึงคิดถึงและความอยากเนี่ย
ครับ
ไอ้สี่นิ้วเนี่ยมันจะแตะเบรกไม่ได้เขาประกาศเคอร์ฟิว
อ่
ครับ
เราจะออกไปได้ยังไง
า ครับ
แต่รู้ไหมว่าวัยรุ่นเนี่ยมันมีจุดอ่อนเพิ่มขึ้นอีก2เรื่องฮะ
ครับ
เพราะเนื่องจากพอมันมีฮอร์โมนพวกนี้มันหลั่งออกมาปุ๊บนะไอ้นิ้วโป้งเนี่ยซึ่งปกติผู้ใหญ่นี่เราก็จะเห็นยกพวกตีกันสมัยก่อน
ครับ
ครับ
นะ
<laughs> เกิดผมไม่เกิดไม่ทันได้เลย
อ๋อผู้ใหญ่นี่ตอนนี้ยังยกพวกตีกันอยู่เลย
<laughs>
ตอนนี้ยังยกพวกตีกันอยู่เลยมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
บนท้องถนนนะเห็นประจำ
บนท้องถนนเราจะเห็นเลยนี่ขนาดผู้ใหญ่ซึ่งต้องใช้คำว่าที่เราชอบพูดว่าวุฒิภาวะ
ครับ ภาวะ
อ่
ไง
ครับ
า
ทีนี้ไอ้วุฒิภาวะเนี่ยมันอยู่ที่4นิ้วนี้มันคือเบรกเกอร์
อ่าโอเคโอเคโอเค
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าเบรกเกอร์ใครดี
ครับ
เบรกเกอร์ใครดีจะเอานิ้วโป้งนี้อยู่ จะเอาอยู่
อืม
หมายถึงคุมอยู่ใช่ไหมครับอ่าครับ
ใช่สามารถจัดการได้ก็จัดการอารมณ์เราไง
อืม
ครับ
สามารถจัดการอารมณ์เราเองได้แต่ถ้า4นิ้วนี้ไม่แข็งแรง
ครับ
มันก็จะเอานิ้วโป้งไม่อยู่
อืมอืม
สุดท้ายนิ้วโป้งก็จะระเบิดอารมณ์ออกมาความอยาก
ครับ
ครับ
ได้อยากมีอยากอะไรตาอะไรมันก็จะเกิดขึ้นแต่ในวัยรุ่นนะมันมี2ปัจจัยก็คือว่า1ก็คือว่าฮอร์โมนหลั่งออกมาจะทำให้นิ้วโป้งพลังเพิ่มขึ้น
ครับ
อ่าโอเคเพิ่มพลังใส่
ใส่นิ้วโป้งส่วนอารมณ์
ครับอืม
พลังนี้มันมากขึ้น
เติมพลังลงไป
ใช่ด้วยฮอร์โมนเพศของเขานั่นแหละทั้งเทสโทสเตอโรนเอสโตรเจนอะไรทั้งหลายนี่แหละพวกนี้
ครับ ครับคุณหมออย่าพูดเลยครับมันดูพวกผมมันดูแย่ดูไม่รู้เรื่อง
<laughs> และตัวเบรกเกอร์คือ4 นิ้ว
ครับ
<laughs> ครับ
นี้แต่วัยรุ่นมีข้อเสีย จุดอ่อนใช้คำว่าจุดอ่อนไม่ได้เป็นข้อเสียแต่เป็นธรรมชาติของวัยรุ่น
ครับ อืม
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคุยกับวัยรุ่นแบบตัว
ครับ
ครับ
ตัวต่อตัวเนี่ยเขาจะใช้สมองส่วนคิดคุยกับเรา
อืม
หมายถึงใช้สีตรงสี
แต่ เวลาเขาคุยพูดภาษาคนรู้เรื่องเอาง่ายๆ
อ่า
ครับอ่า
ก็คือว่าคำว่าใช้สมองส่วนคิดก็คือว่าเขาก็จะคุยด้วยมีเหตุผล
ครับ
ครับ
ฟังดูดี
อ่า
อันนี้คือถ้าคุยตัวตัวนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามวัยรุ่นมาเป็นกลุ่ม
ครับ เป็นแก๊ง
มาเป็นแก๊งมาเป็นกลุ่มทั้งหลายเนี่ยเขาจะสับสวิตช์ใช้สมองส่วนอารมณ์คุยกับเราทันที
อืม
สมองส่วนอารมณ์คือการสร้างการยอมรับในหมู่เพื่อน
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างซึ่งหมอจะไม่ขอลงไปที่ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งนะเพราะเดี๋ยวน้องอัพกับแอด
ครับ ครับ
<laughs> มาอีกและอีกตัวหนึ่งก็คือออกซิโตซินนะนี่เผยไปนิดหนึ่งนะ
ครับ เออแล้วครับตอนนี้
ผู้ชมนี่เป็นความรู้นะท่านดูแล้วมีความรู้แน่นอนท่านไปคีย์ดูมันเป็นฮอร์โมนแห่งความรัก
ครับอ๋อ
ครับ
มันคือฮอร์โมน power of love ที่เขารู้จักกันเวลาแตะเนื้อต้องตัวมันเหมือนฟีโรโมนอะอะไรทั้งหลายไฟช็อตอะไรทั้งหลายโปรดเข้าใจเลยว่าฤทธิ์ของฮอร์โมนนี้แล้วมัน
แล้วแบบ อ๋อโอเคโอเคครับ
peak ที่อายุ15ปี
อืม
peak ของมันสูงที่สุดในวิถีชีวิตของความเป็นมนุษย์เลยเอาว่าสูงมากกว่าผู้ใหญ่ด้วยซ้ำไป
อืมอืม
เพราะฉะนั้นมันจะ ความหมายของมันคืออะไรเพื่อนเนี่ยจะกลายเป็นอันที่มีความหมายมากพลังเยอะมากทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าทุนชีวิตเดิมถ้าสมมุติว่าไอ้เพื่อนเราเนี่ยมันเป็นขยันพวกแหกกฎอ่ะ
ครับ อ่า
เป็นเพื่อนที่แบบพากันไปลงเหวลงอะไรของเขาไปเนี่ย
ขยันแฮะ ครับ
มันก็พากันไปทำกิจกรรมแล้วมันชอบความท้าทายเพราะฉะนั้นความท้าทายกฎมีไว้ให้แหก
อืม
แหก
ถ้าเกิดยิ่งแล้วพวกนี้เนี่ยนะเนื่องจากว่าฮอร์โมนนี้มันมีฤทธิ์พลังแห่งความรักมันยังมีอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่ากล้าได้ไม่กลัวเสีย
ครับ อืม
กล้าได้ไม่กลัวเสีย
เพราะมันมีการวิจัยไว้เลยว่าเขาดู fMRI นะน้อง
ครับ
เขาเรียกว่าการคลื่นแม่เหล็กสมอง คลื่นไอตัวที่เราเข้า MRI
อ่าเข้าเครื่องเข้าอุโมงค์เข้า
อ๋อขึ้นสมองอ่า
เข้า
อุโมงค์
ครับครับ
นั่นแหละ
ครับ
แล้วเขาดูเลยว่าถ้าเวลาเล่นการพนันอะวัยรุ่นเล่นแล้วได้
ครับ
กับเล่นแล้วเสียเนี่ยอันไหนออกอาการมากกว่ากัน
อืม
เล่นแล้วได้แล้วเพื่อนเฮเป็นฮีโร่เนี่ยนะมันจะออกอาการเยอะกว่าผู้ใหญ่
อืม
แต่ถ้าเกิดเล่นแล้วเสียเนี่ยมันจะออกอาการน้อยกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นี่จะเสียใจมากกว่าความรู้สึกเนี่ยที่ตอบสนองมาที่ MRI
ถึงขั้นเห็นอาจจะต้องออกไปปล้นไปฆ่าตัวตายทำร้ายตัวเอง
คือภาพที่ปรากฏออกมาจะเยอะกว่าเพราะ ก็เลยกลายเป็น keyword เขาเรียกว่าเป็นคำพูดที่สรุปรวมกันเลยว่ากล้าได้ไม่กลัวเสีย
เสีย
เพราะฉะนั้นนะไม่ต้องห่วงเลยว่าถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นที่รวมตัวกันเมื่อไหร่
ครับ
แล้วเกิดการเขาเรียกว่าพลังฮึกเหิมมันจะมาบวกกับสมองส่วนอารมณ์ถูกเร้า
ครับ
แล้วพร้อมในการที่จะแหกกฎเพราะเนื่องจากว่าเป็นคนที่ทุนชีวิตไม่ค่อยดี
ครับ
อืม
มันก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์ที่น้องเล่านั่นแหละส่วนน้อยที่เกิดขึ้นว่าทำไมมันขาดความรับผิดชอบทำไมไม่ค่อย
อ่า
จะทำอะไรอย่างไรถามว่าแล้วพวกอย่างนี้มันจะทำยังไงวะเนี่ย
ข้อแนะนำล่ะครับข้อแนะนำ
อันนี้แหละที่จะต่อก็คือว่าข้อคำแนะนำก็คือว่าอันที่หนึ่งอย่าให้รวมตัวกัน
โอเค <laughs> อ๋อถึงเป็นที่มาของว่า
Social Distancing นี่เอง
social distancing โอเค get แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เด็กแล้วนะผมว่ามันเป็นผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันถูก
<laughs> มันไม่ใช่แค่รักษา
ใช่ใช่คือแต่ไอ้นี่คือเราเดี๋ยวนะองค์การอนามัยโลกเขาใช้คำว่า
ไหม
physical distance นะ
อ่า
ครับ
เขาไม่ใช่ใช้คำว่า social distance นะ
ครับ
แต่ physical distance ในความหมายก็คือว่าเหมือนเรานั่งอยู่เนี่ยเราต้องนั่งกันระยะห่างใช่ไหม
ครับ
ครับ
อันนี้ physical โดยทางกายภาพ
อ่า
ครับ
ต้องนั่งกันห่างแต่ social distance ก็คือว่าเราต้องถอยจากความเป็นสมาคมสังคมสักหน่อย
ครับ
กรณีนี้จะมีความหมายกับวัยรุ่นมาก
อืม
เพราะฉะนั้นน้องๆวัยรุ่นครับวันนี้ที่ท่านฟังกันอยู่นะไม่ใช่แค่ physical distance 2 เมตรนะ
ครับ
ครับ
ท่านต้องไม่สมาคมกัน อย่างตัวเป็นๆผ่านกันทางมีเดียได้ไม่เป็นไรโซเชียลมีเดียไม่ว่ากัน
อืมอืม ครับ
แต่อย่าไปรวมตัวเจอกันที่ไหนเลยเพราะพลังฮึกเหิมมันจะเยอะไง
อืมอืม
แล้วถ้าเกิดสมมุติคนหนึ่งเกิดมีพลังความคิดขึ้นมาเฮ้ยวันนี้ขอหลัง4 ทุ่มหน่อย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่อง
<laughs> ต้องซะหน่อยแล้วต้องซะหน่อย
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องเพราะมันจะทำให้เกิดพลังรวมตัวเพราะข้อที่หนึ่งเลยก็คือ social distance ด้วยครับ
อืม ครับ
ครับ
อย่าแค่ physical distance ขอ social distance ด้วย
ครับ
ครับ
รักษาระยะห่างกันนะอันที่สองก็คือว่าพ่อแม่ที่อยู่ในบ้านเนี่ยอาจจะต้องพูดคุยกับวัยรุ่นหน่อยทำความเข้าใจ
เขาจะคิด ครับ
ก็บรรดาพี่น้องอสมแม้กระทั่งกับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเขาก็ยังพูดคุยจนในที่สุดพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านให้ความร่วมมือเขารู้เลยอ่ะ
ครับ อืม
ทีนี้ น้องอัพกับแอดจุดอ่อนของวัยรุ่นคืออะไรรู้ไหมมันพูดกับต่างวัยไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะผู้ใหญ่ดีแต่พูด
ครับ คืออะไรครับ อ่า อืม
งานเนี้ยต้องให้เด็กพูด
ครับ
แล้วเขาให้เขาถามเลยว่าไอสถานการณ์โควิดเนี่ยแล้วค่อยๆเขาหมอใช้คำว่าเหลาความคิดไง
ครับ
คือถ้าเราไปครอบงำแล้วเราก็ยัดข้อมูลใส่อย่างเดียวเราไม่ฟังเสียงซึ่งกันและกัน มันในที่สุดมันก็จะไม่สามารถจัดการได้บางคนพลังมันเยอะไงบ้านก็เล็กนิดเดียวพลังมันเยอะมากแล้วมันจะทำอะไรโอ้พลังมันเยอะไง
ล้นบ้านเลยพลัง ครับ
มันยกบ้านได้เลย เอาบางคนพลังมันเยอะจริงๆนะ
อ่าใช่ใช่
ครับ
หมอว่านี่ถ้าเกิดอะดรีนาลินหลั่งนี่ไม่ใช่แค่ยกตุ่มยกไหนะมันยกบ้านได้เลย เพราะพลังที่เยอะขนาดนั้นเนี่ยจะทำยังไงให้เขาสามารถปลดปล่อยพลังแต่กลายเป็นทิศทางสร้างสรรค์
ครับ
ครับ
อืม
แล้วจะต้องเป็นในช่วงเวลากลางวัน
อืม
ไม่ไปเคอร์ฟิว
หลังสี่ทุ่มไม่เอา
อะไรทั้งหลาย
ครับ
ไอ้นี่แหละเป็นจุดสำคัญที่พ่อแม่จะต้องชวน
ครับ
ลูกคุยทีนี้ถ้าเกิดชวนลูกคุยคนหนึ่งไม่รู้เรื่องก็หมอใช้คำว่าสหกรณ์พ่อแม่ก็ได้นะ
ครับ
สหกรณ์พ่อแม่
สหกรณ์พ่อแม่ก็คือพ่อแม่ที่มีลูกวัยรุ่นไล่ๆกันอะ
ครับ
มาคุยกันแล้วกลายเป็นเหมือนสมัชชาครอบครัว
อ่
อืม
ได้มีโอกาสพูดคุยกันรับฟังเสียงเขาเขาคิดเห็นอย่างไรเพื่อนคนนี้เสนอมาว่ายังไง
าครับ
ครับ
ไอ้นี่แหละพ่อแม่จะเล่นบทเหมือนเขาเรียก ฟานะ
อืม
คล้ายๆฟาเนี่ย
Facilitator
แต่แบบ ฟาแบบง่ายๆฮะแบบประเภทชวนกันคิดชวนกันคุย
ครับ อืม
แล้วเราก็ฟังเสียงเขาแล้วถ้าเกิดกิจกรรมที่เขาเสนอออกมาเนี่ยมันกลายเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์ดีไม่ดีไปช่วยชาวบ้านเขาได้ด้วย
ครับอืม
อืม
พลังที่ถูกปลดปล่อยออกมามันจะกลายเป็นพลังสร้างสรรค์ท่านต้องไม่ลืมชื่นชมเขา
ครับ
อืม
พลังบวกจะมาก็คือต้องชื่นชมเขาลูกเก่งมากเยี่ยมเอาพลังของเราเนี่ยไปใช้ในทิศทางนี้เลย
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราจะเตรียมข้าวของอย่างเนี้ยเฟสชิลอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าจะเตรียมแล้วก็จะไปมอบให้เขาเพื่อที่เป็นการปกป้องซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
อันนี้เป็นการส่งความปรารถนาดี
อืม
เราจะเตรียมวัตถุดิบที่ไหน เราจะไปซื้อหาที่ไหนเราจะเย็บปาก
จัดการยังไงอ่าครับ
จะไปจัดการอะไรอย่างไร
ครับ
หาไอ้นี่ไม่ได้ก็จะมีวัตถุอื่นไหมไม่ได้จริงๆจะมีแรงงานอะไรบางอย่างไหมดีไม่ดีอาจจะกลายเป็นอาสาสมัครอยู่แถวหมู่บ้านมีใครมาแจกของไอ้นี่ก็กลายเป็นเหมือนอาสาจราจรน่ะ
จะ
จัดแถวอ่าครับครับ
นึกออกไหมจัดแถวอ้าวไม่ได้ไม่ได้ต้องห่างกัน2 เมตรช่วยขีดเส้นช่วยอะไรคือมันมีกิจกรรมให้ทำได้เยอะ
ครับ
ครับ
มากถ้าคิดจะทำแบบสร้างสรรค์นะ
ครับ
ครับ
ไม่ต้องเอาพลังไปเที่ยววุ่นวายกันกลางดึกอะไรทั้งหลายเนี่ยพวกอย่างเงี้ยหมอเข้าใจว่าผู้ใหญ่ต้องเตรียม
ครับ
อืม
เพราะเขาไม่มีวุฒิภาวะ
ถูกต้อง
4 นิ้วเนี่ยเขายังอ่อน
ครับ
มันถึงได้ระเบิดมาด้วยอารมณ์ไง
อืม
นิ้วโป้งเลยมาเต็มเต็มเลย
ใช่
ครับ
มันก็เลยกล่าวความอยากได้อยากมีแปลงพลังเลยครับ
ครับผมแล้วในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ครับเห็นศูนย์คุณธรรมมีการเปิดตัวอะไรฮะ
อ๋อ
MV ไม่พูดไม่ได้แล้วเหลือเวลาสัก4 นาทีสุดท้ายแล้วคุณหมอ
จริงๆเรามี2อย่างนะเราทำไว้ 2อย่างหนึ่งก็คือ
สองอย่าง
คู่มือดูแลสุขภาพจิตใจของประชาชนด้วยประชาชนกันเอง
ครับหนึ่ง
อันนั้นเป็นคู่มือที่เราผ่านทางระบบของชุมชนคุณธรรมทั้ง
ครับ
ครับ
ประเทศแล้วก็ หมอเข้าใจว่ากระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยตอนนี้พิมพ์ออกไปประมาณ 2-3 หมื่นเล่ม
ครับ
แล้วก็กำลังที่จะแพร่กระจายไปทั่วประเทศ
ดาวน์โหลดออนไลน์ก็ได้
เหมือนเคยฟังคุณหมอที่รายการสถานีประชาชนด้วยใช่ไหม
ครับครับใช่ใช่อันนั้นก็คือตอนที่เราเปิดตัวแล้วก็ตอนนี้คู่กับอันนั้นมีแบบประเมินความเครียด
อันนี้ใช่ไหม
อ่
วิตกกังวล
ครับอ่า
า
กับโควิดด้วย
ครับ
10 ข้อคำถามสามารถรู้ได้เลยว่าไฟเขียวเหลืองแดงเราอยู่ในสถานะไหน
ครับ
ภาวะความวิตกกังวลภาวะความเครียดเป็นภาวะปกติ
ครับ
วันนี้โควิด -19 มา
ครับ
ใครที่ไม่เครียดเลยชิลมาก
อืม
สบายๆอันเนี้ยผิดปกติ
<laughs>
โปรดฟังนะว่าถ้าแบบชิวๆเลยไม่มีความเครียดไม่มีวิตกกังวลไม่สนใจเลยสมมุติว่าไม่มีความเครียดวิตกกังวล
ครับ
ครับ
เลยสงสัยหมอก็ไม่ต้องเตรียมเฟสชิลด์เราก็ไม่ต้องนั่งห่างๆใช่ไหม
เรานั่งชิดกันได้เลยฮะ
แล้วก็แอลกอฮอล์เจลก็ไม่ต้องมี
ครับ
แถมหมอยังมีถุงมาด้วยนะถุงอันนึงนี่คือใช้ไม้ในการกดลิฟต์นะ
ครับ
อ่า
คือถ้าเราไม่มีความเครียดวิตกกังวลเลยเนี่ยเราจะไม่รู้สึกใดๆเลย
ครับ
ครับ
คนที่ณยามนี้ซึ่งมันเป็นสถานการณ์ของโลกเวลาเขาเกิดแผ่นดินไหวเวลาเกิดสึนามิ
ครับ
แต่ตัวไม่มีความเครียดวิตกกังวลใดๆเลยเนี่ยอันนั้นมีแนวโน้มผิดปกติ
อืม
ครับ
แต่ความเครียดวิตกกังวลในร่างกายของเราถือว่าเป็นภาวะปกติสีเขียวฮะ
ครับ
ซึ่งในคู่มือเนี่ยจะพูดถึงไว้
ครับ
และจะทำให้รู้สึกคิดบวก
ครับ
แล้วก็ลองดูแปลงพลังลบให้กลายไปเป็นบวกได้อย่างไรแม้กระทั่งคนที่ยากจนด้วยซ้ำไปที่อาจจะไม่มีงานทำก็สามารถไปใช้คู่มือดูแลสุขภาพจิตใจนี้ได้
ครับ อืม
ครับ
ควบคู่ไปกับแบบประเมินความเครียดตอนนี้ที่หมอเปิดตัวไปก็คนเข้ามาทำประมาณ 5-6 พัน
ครับ
แล้วใน 5-6 พันเนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยโดยส่วนมีหมอด้วยนะที่เข้ามาทำเนี่ย
ครับ
หมอเกิดความเครียดด้วยเหรอฮะ
จะเอาแน่นอน
เป็นหมอก็เป็นคนนะ
อันนี้พูดถูก
<laughs> หมอก็เครียดเป็นไง
ใช่ใช่คือมันเครียดได้ทุกคนเครียดกับวิตกกังวลเป็นภาวะปกติ
ครับ ปกติเออครับ
ถ้าไม่เครียดวิตกกังวลท่าทางจะเพี้ยนแหละ
ครับ
<laughs> นี่แหละ
<laughs>
แต่ถ้าเครียดวิตกกังวลเยอะเกินเยอะขนาดไหนที่ขึ้นเหลืองเขาเรียกมีอาการปวดศีรษะ
ครับ ครับ
ครับ
กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับ
กระสับกระส่าย
เริ่ม มาหมดเลยฮะแม้กระทั่งดูเสพติดข่าวแบบประเภทที่ขาดไม่ได้เลยดูตลอดเวลาแล้วมีอารมณ์อินไปกับข่าว
ครับ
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 ถ้าตกอยู่ในสภาวะเนี่ยขึ้นเหลือง
ครับ
ถ้าปล่อยอันนี้มันจะขึ้นแดงแล้วถ้าแดงจะต้องทำยังไงในนี้เท่าที่ 5,000 กว่าคนที่เข้าสู่แบบสำรวจเนี่ยส่วนใหญ่อยู่สีเหลืองนะ
ครับ ครับ
แล้วต้องใช้คู่มือนี้ในการที่จะดับ เหลืองลงมาสู่สีเขียวเพราะฉะนั้นเราเปิดตัวเรื่องนี้ไปโดยศูนย์คุณธรรมแล้วทำเป็นเชิงจิตพฤติกรรมศาสตร์
ครับ
ซึ่งแม้กระทั่งภาคทางจิตทางกรมสุขภาพจิตอะไรทั้งหลายเราก็ร่วมมือกันในการ
อืม
ครับ
ที่จะเผยแพร่
ครับ
ไปสู่สาธารณะทั้งหมด
อีกอันหนึ่ง MV
อีกอันหนึ่ง
ชอบมากเลยคุณหมอมายืนเต้นอยู่แถวๆนี้แหละ
อันนี้ <laughs> ใช่ครับก็คือนี่แหละครับฉากตรงนี้แหละก็วันนั้นมาประชุมกันเสร็จแล้วปรากฏว่าเพลงนี้เกิดขึ้นจากการที่บทให้สัมภาษณ์ของหมอจากสื่อต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยสุดท้ายเราก็เรียบเรียงออกมาคุณยงก็ช่วยอีกแรงหนึ่งนึงไป
ครับ ครับ
อารมณ์อาร์ติสนิดๆ
ครับ
ช่วยเรียบเรียงมันเข้าสู่เนื้อหาเพลงคือเนื้อหามันมาจากการที่หมอให้สัมภาษณ์ว่าโปรดอย่าเป็นคนที่อย่าให้เรามีความรู้สึกผลกระทบอย่าให้ใครคนอื่นเขาเศร้าเพียงเพราะเราเป็นคนเห็นแก่ตัวนึกออกไหม
อืมครับ
ครับ
เป็นประโยคที่หมอพูดอยู่บ่อยๆไงว่าอย่าให้คนอื่นเขาเศร้าหมายถึงคนที่เรารักอะ
อืม
ครับ
เป็นเพราะเราเห็นแก่ตัวกลับไปบ้าน ความซื่อสัตย์เนี่ยนะ
ครับ
งานนี้โควิดนี่มันวัดคุณธรรมในใจคนนะ <laughs> คือหมายถึงว่าถ้าเราโกหกเราโกหกชาวบ้านเขาเช่นภรรยาเราไม่เห็นว่าเราล้างมือ แต่เราก็พอภรรยาถามว่าล้างมือยังล้างแล้ว
ล้างแล้วอาครับ
ครับ อันนี้ตอนเด็กๆประจำ
แต่เราอะโกหกตัวเรา
ตัวเอง
<laughs> ครับ
เอง
ครับ
แล้วไอ้ความโกหกตัวเราเองในที่สุดเชื้อมันก็มาเยือนแล้วเชื้อโรคเมื่อมันเยือนปุ๊บกลายเป็นคนที่เรารักและคนรอบข้างเราก็เลยป่วยไปด้วย
ครับ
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 หมอหนึ่งในนั้น MV ก็จะเป็นและท่อนนั้นเป็นเสียงของที่หมอพูดถึงเลยก็คือว่าอย่าให้ ใครคนอื่นเศร้าเพียงเพราะเราเป็นคนเห็นแก่ตัวก็เป็น
ครับ
MV เราจะผ่านไปด้วยกันครับ
ครับผมเอาละครับถ้าเกิดจะติดตามเนี่ยต้องติดตามท้ายรายการของเรานะครับส่งท้ายครับคุณหมออยากให้ฝากอะไรถึงน้องๆเยาวชนสั้นๆเลยครับผม
ได้ครับ ก็น้องๆเยาวชนแล้วก็นอกจากน้องๆเยาวชนก็คือทุกๆคนเลยฮะอยากที่จะฝากไว้ก็คือว่าในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆแต่เมื่อมันเป็นเชื้อโรคเรามีศัตรูร่วมกันก็คือเชื้อโรคนี้แหละเราจะทำให้คนที่เรารักและคนรอบข้างเราปลอดภัยได้นั้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือตัวเราครับถ้าตัวเรามีความซื่อสัตย์มีความรับผิดชอบ รู้จักในการที่จะล้างมือรู้จักในการที่จะใส่หน้ากากอนามัยรักษาระยะห่างนอกจากจะตัวเราเองได้ผลคือไม่เจ็บป่วยไข้อะไรใดๆแล้วเราจะทำให้คนที่เรารักและคนรอบข้างเราปลอดภัยไปด้วยส่งความปรารถนาไปดี สู่น้องๆเยาวชนทุกๆคนนะครับในการที่จะทำให้ร่วมสู้กับโควิด -19 ไปด้วยหัวใจแห่งคุณธรรมครับ
ขอบพระคุณคุณหมอมากนะ
ขอบคุณหมอ
ครับ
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 ครับครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าขออนุญาตลาไปเลยเพราะว่า
ครับครับ
ครับ
อย่างที่อัพได้เปรยเอาไว้นะครับ ก็มี
MV
MV นะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูเอาละครับ กลับมาพบกับพวกเราทุกวันเสาร์4ทุ่มถึง4ทุ่มครึ่งทางสถานีโทรทัศน์ TNN 2 เพราะนี่คือรายการ Go Up วัยรุ่นครั้งเดียว
Go Up วัยรุ่นครั้งเดียว
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ในวันนี้วันที่เราต้องเผชิญ ความสับสนความหวาดกลัวในเรื่องราว เกิดเชื้อร้ายแผ่ทำลายบ้านเมืองเรา เป็นฝันร้ายในค่ำคืนที่ยาวนาน
จากวันนี้เราต้องเรียนรู้ทุกอย่าง ต้องกลับมาสร้างคุณค่าของความเป็นไทย ให้สำนึกรู้ว่าเราคือคนไทย ต้องมีวินัยมีน้ำใจไม่ทิ้งกัน
เราจะผ่านไปด้วยกัน
รู้เท่าทันคืนวันที่โหดร้าย
เราจะจับมือกัน
เราจะไม่ทิ้งใคร
จะร่วมแรงร่วมใจ
อย่าให้วันพรุ่งนี้ต้องมีใครเศร้า เพียงเพราะเราเป็นคนเห็นแก่ตัว
อย่าให้วันพรุ่งนี้ต้องมีใครหวาดกลัว
ให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปด้วยดี
ส่งแรงใจให้คนที่ยังทำหน้าที่
ให้มีพลังอย่าท้อให้ก้าวไป
แบ่งปันความคิดถึงความรักความห่วงใย เราคือคนไทยเราจะไม่ทอดทิ้งกัน
เราจะผ่านไปด้วยกัน
รู้เท่าทันคืนวันที่โหดร้าย
เราจะจับมือกัน
เราจะไม่ทิ้งใคร
จะร่วมแรงร่วมใจ
อย่าให้วันพรุ่งนี้ต้องมีใครเศร้า เพียงเพราะเราเป็นคนเห็นแก่ตัว
อย่าให้ วันพรุ่งนี้ต้องมีใครหวาดกลัว
ให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปด้วยดี
ส่งแรงใจให้คนที่ยังทำหน้าที่
ให้มีพลังอย่าท้อให้ก้าวไป
แบ่งปันความคิดถึงความรักความห่วงใย เราคือคนไทยเราจะไม่ทอดทิ้งกัน อย่าให้วันพรุ่งนี้ต้องมีใครเศร้า เพียงเพราะเราเป็นคนเห็นแก่ตัว
อย่าให้วันพรุ่งนี้ต้องมีใครหวาดกลัว
ให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปด้วยดี
ส่งแรงใจให้คนที่ยังทำหน้าที่
ให้มีพลังอย่าท้อให้ก้าวไป
แบ่งปันความคิดถึงความรักความห่วงใย เราคือคนไทยเราจะไม่ทอดทิ้งกัน
จากวันนี้เราต้องเรียนรู้ทุกอย่างต้องกลับมาสร้างคุณค่าของความเป็นไทย
ให้สำนึกรู้ว่าเราคือคนไทย
ต้องมีวินัยมีน้ำใจไม่ทิ้งกัน
ให้สำนึกรู้ว่าเราคือคนไทย
ต้องมีวินัยมีน้ำใจไม่ทิ้งกัน
ถึงเวลาแล้วครับที่ทุกคนจะสู้กับเชื้อโควิดด้วยหัวใจแห่งคุณธรรม
อย่าให้วันพรุ่งนี้ต้องมีใครเศร้า เพียงเพราะเราเป็นคนเห็นแก่ตัว
อย่าให้วันพรุ่งนี้ต้องมีใครหวาดกลัว
ให้ผ่านเรื่องราวร้ายๆไปด้วยดี